สวัสดีครับ ผมทัศน์กิติทัศน์ดุลยพินโย และนี่คือ ฮาวทู รู้เรื่องรถครับ ฮาวทู รู้เรื่องรถใน episode นี้เราจะมาคุยกันถึง สิบ สัญลักษณ์บนหน้าปัดที่เราเห็นแล้วไม่ควรมองข้ามนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะดูตัวสัญลักษณ์นะครับ เรามาดูสีของสัญลักษณ์กันก่อนนะครับ เริ่มจากสีแดง สีแดงก็คือไฟเตือนที่มีความสำคัญมากนะครับ ส่วนสีเหลืองก็มีความสำคัญรองลงมา และสีเขียวก็จะเป็นไฟบอกสถานะ และสีน้ำเงินก็เป็นไฟสูงนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรูปรถที่มีประตูเปิดไว้ ถ้าเห็นไฟดวงนี้แสดงอยู่บนหน้าปัด แสดงว่าประตูเราปิดไม่สนิท ก็วิธีแก้ก็คือหาว่าประตูไหนปิดไม่สนิทแล้วปิดให้สนิทนะครับ ไฟดวงนี้ก็จะดับลงไปนะครับ อันถัดมาคือตะเกียงจินนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำ ถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำเนี่ยแสดงว่ารถยนต์ของเราเนี่ยมีปัญหาแน่นอน เพราะปกติไฟดวงนี้เราจะไม่ต้องเห็นกันเลย นอกจากตอนสตาร์ท ตัวนี้เราจะเห็นก่อนสตาร์ทนิดนึง แล้วก็พอสตาร์ทเสร็จตัวนี้จะดับลงไป ถ้าเห็นตัวนี้แสดงว่าต้องจอดเข้าข้างทางโดยด่วนนะครับ จอดเสร็จเรียกช่างเลยครับ เพราะว่าขับไปโอกาสที่เครื่องยนต์จะสึกหรอเนี่ยมีสูงมากนะครับ ถัดมาตัวนี้คือเดาครับอ้าวผมเขียนไว้แล้ว อุณหภูมิหม้อน้ำสูง ถ้าเราเห็นไฟดวงนี้นะครับ แสดงว่าอุณหภูมิในหม้อน้ำสูง ซึ่งเราไม่ควรขับรถต่อ สิ่งที่เราควรทำก็คือจอดรถเข้าข้างทางโดยด่วนนะครับ และควรจะพักให้เครื่องยนต์เย็นลงนะครับ แล้วก็อาจจะขับรถต่อได้ แต่ทางที่ดีเราควรจะเรียกช่างดีกว่านะครับ โอเค ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ อันนี้คงดูกันออกนะฮะว่าเป็นแบตเตอรี่มีบวกมีลบเนาะก็อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่ารถเราแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ อันนี้แบตเตอรี่ไม่มีปัญหา แต่ว่าระบบชาร์จกระแสไฟฟ้ามีปัญหา เอ๊ะทำไมถึงเป็นรูปแบตเตอรี่เนาะ ก็หมายถึงว่ารถเรากำลังใช้ไฟจากแบตเตอรี่นั่นเอง แสดงว่าระบบชาร์จไฟเรามีปัญหา ปกติแล้วเนี่ยรถยนต์เราจะมีระบบชาร์จไฟอยู่แล้วนะครับ ระหว่างที่เราขับรถเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ เราก็จะขับรถได้อีกไม่นานตามที่ประจุในแบตเตอรี่ยังมีอยู่นะครับซึ่งทางที่ดีเราควรจะจอดรถโดยเร็วที่สุด แล้วก็รอความช่วยเหลือจากช่างนะครับ ถัดมา อันนี้ดูออกไหมครับ อันนี้เป็นคล้ายๆลูกโป่งเนาะ แต่ว่าที่จริงมันคือ Airbag นะฮะ สัญลักษณ์เนี่ยก็จะเราจะเห็นมันก่อนตอนที่เราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ โดยปกติสัญลักษณ์นี้จะติดขึ้นมาประมาณ หก วินาทีแล้วก็ดับลงนะฮะโดยปกติแล้วระหว่างที่เราขับรถเราจะไม่เห็นสัญลักษณ์รูป Airbag อันนี้นะครับ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์รูป Airbag อันนี้แสดงว่ารถยนต์ของท่านเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่นะครับ อันนี้ให้เข้าศูนย์โดยด่วนนะครับ ถัดไปก็คือสัญลักษณ์เบรกมือนะครับ หรือ parking brake นั่นเอง ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์นี้ระหว่างที่เราขับรถอยู่ แสดงว่าเราไม่ได้เอาเบรกมือลงนะครับ ให้ปลด parking brake หรือว่าเอาเบรกมือลงนั่นเอง แต่ถ้าเราปลดแล้วยังเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงไว้อยู่ แสดงว่าน้ำมันเบรกต่ำนะครับ อันนี้ให้เช็คน้ำมันเบรก ถ้าหากว่าเช็คน้ำมันเบรกแล้วสัญลักษณ์นี้ยังไม่หายไปให้เข้าศูนย์นะครับ ถัดไปนะครับ เป็นรูป อันนี้มองให้ออกนะครับ ว่าเป็นพวงมาลัยแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจนะครับ อ่า ตกใจยังไงแสดงว่าระบบพวงมาลัยมีปัญหานะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของรถที่มีระบบผ่อนแรงพวงมาลัยด้วยไฟฟ้าหรือ อี พี เอส นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้แสดงว่าระบบพวงมาลัย power น่าจะมีปัญหา แล้วก็อาการที่จะเจอก็คือพวงมาลัยมันจะค่อนข้างหนัก เราจะต้องใช้แรงเยอะในการขับนะครับ ซึ่งก็ไม่ปลอดภัยแน่ๆ ถ้าพอขับได้นะครับ ก็ให้ประคองรถไปที่ศูนย์บริการนะครับ เพราะว่าพวงมาลัยจะค่อนข้างหนักเลย ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ ถัดมานะครับ เป็นรูปเรือดำน้ำนะครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นรูป check engine นะครับ อันนี้มองให้ดีให้ให้เป็นรูปเครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช่เรือดำน้ำนะฮะ อันนี้จะเป็นไฟสีเหลือง แสดงว่าความรุนแรงของไฟเนี่ย มันลดน้อยลงมาจากไฟสีแดงเมื่อกี้ แสดงว่าเครื่องยนต์เรามีปัญหาแน่นอนถ้าเห็นไฟดวงนี้ แต่ว่าเราก็พอจะขับรถได้นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นไฟดวงนี้ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วระบบปกติ ไฟดวงนี้ก็จะดับลงไปนะครับ แต่ถ้าเราเห็นไฟดวงนี้ระหว่างที่เราขับรถอยู่ก็ไม่ควรขับรถต่อ หรือถ้าพอจะขับได้ก็ให้ขับไปเข้าศูนย์นะครับ ถัดมาก็คือ เอ บี เอส อันนี้คงไม่มีใครอ่านว่า แอป นะฮะ อันนี้ เอ บี เอส นะครับ อย่าอ่านรวมนะครับ ก็สัญลักษณ์มันก็จะเป็นแบบนี้ ระบบเบรก เอ บี เอส เป็นยังไง เดี๋ยวไว้ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าเราเห็นไฟดวงนี้ก็ไม่ควรขับรถต่อนะครับ เพราะว่าระบบเบรกเรามีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าพอจะขับได้ก็ต้องขับอย่างระมัดระวัง แล้วก็ขับไปเข้าศูนย์ด้วยนะครับ ถัดมา อันนี้เป็นรูปปั๊มน้ำมันนะครับ ก็หมายถึงว่าเราต้องรีบเข้าปั๊มแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำมันเราใกล้หมด ก็ถ้าเห็นไฟดวงนี้แสดงว่าน้ำมันเราเหลืออยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่รถก็จะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของถังนะครับ หรือว่าแล้วแต่บางรุ่นก็จะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเราเริ่มเห็นไฟดวงนี้ เราจะขับได้อีกประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ เห็นไฟดวงนี้ก็ทางที่ดีอย่าฝืนนะฮะ เจอปั๊มก็รีบเติมเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปจอดรถโดยที่น้ำมันหมดอยู่กลางทางนะครับ ถัดไป หมดแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ สิบ สัญลักษณ์ที่ผ่านมา ผมทวนให้นะฮะ ก็คือ ถ้ามีไฟสีแดงเนี่ย แสดงว่าเป็นไฟเตือนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถัดมาสีเหลืองก็สำคัญรองลงมา สีเขียวก็คือเป็นไฟที่ บอกสถานะและสีน้ำเงินก็เป็นไฟบอกว่าเราเปิดไฟสูงอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สิบ สัญลักษณ์บนหน้าปัดที่เราเห็นเราไม่ควรมองข้าม ก็ถ้าใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับรถยนต์ก็พิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลย ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ติดตามชม ฮาวทู รู้เรื่องรถในตอนแรกก็ติดตามชมได้ที่นี่เลยนะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็ Subscribe ก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ตรงนี้ได้เลย แล้วพบกับ ฮาวทู รู้เรื่องรถ เคล็ดลับเกี่ยวกับรถยนต์ที่คนมีรถพลาดไม่ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ทาง YouTube ในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ